นะสวัสดีครับ สวัสดีนะ เสียงเปลี่ยนหรือเปล่านี่ ผมลองทดลองใช้ม็อดดูนะ สวัสดีคุณเกรซสามเก้าด้วยนะ สวัสดีคุณ เบสมี่ด้วย สวัสดีคุณบิสกิตด้วย สวัสดีคุณบิ๊กบอส สวัสดีคุณชุติพล สวัสดีคุณเซกาสวัสดีคุณเทเชอร์ สวัสดีคุณเมียสด้วย เสียงเปลี่ยนแล้วใช่ไหมล่ะ อะเฮมอะเฮม งานนี้ทดลองใช้ mod ดูนะก็เลยมาลองไลฟ์ดู แล้วก็ ผมทดลองทำโมเดลใหม่ให้ตัวเล็กลงด้วยนะ ลองดูตรงมุมขวาบนมุมขวาล่างดูสิ ที่เป็นตัวเนยจังน่ะ ภาพไม่แตกแล้วเนาะ นอกจากภาพไม่แตกแล้วผมก็ยังวาดกระดาน กระดานวาดสีเขียวๆน่ะ แล้วก็วาดมือ ที่ถือปากกาอยู่ด้วย ทำไมล่ะคุณเมียสไม่ชอบเหรอ ทำหนังนี่คือยังไงกันนะ ใช่ดูภาพชัดเลย ดูภาพชัดเลย ก็เป็นมือใหม่อะนะก็ค่อยๆปรับไปแหละ ถ้าเกิดว่าภาพไม่แตกแล้วก็โอเคค่ะ ไว้ครั้งหน้าก็จะลองพยายามทำนู่นทำนี่ให้มันเยอะขึ้นนะนะ แต่เสียงดูเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม นะเดี๋ยวต้องขยับไมค์หน่อยแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าไมค์มันบังกระดานอะ เสียงดีกว่าลงคนอื่นๆอีก <laughs> ถ้าชอบก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวไปแชร์นิดนึง พอดีช่วงนี้ค่ะเรียกได้ว่ากำลังร้อนวิชากันอยู่นะ เอ๊ะมา เสียงอะ สายอันนี้มันสั้นจัง จะเสียงดีขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเสียงดีขึ้นกว่า อันก่อนหน้าก็ อย่าแปลกใจนะ เพราะว่าอันเนี้ยคือ ผมไปลงทุนซื้อไม้ใหม่มานะ สวัสดีนะคุณตายตัสต้า ที่เดมิวเป็นมีเต็มตัวแล้วใช่ไหม นะ นะสวัสดีนะคุณเดวิลเฟรม ดีและดังนะ ถ้าเกิดว่า ก็ลงทุนไปซื้อไม้ใหม่มาราคาต้องพันหนึ่งนี่ ปกติแล้วผมใช้ไม้ที่มันเป็นของแถมมากับไอ้ฟาวการ์ดน่ะ แต่รอบนี้คือลงทุนมากลงทุนมาก แต่ทั้งที่ปกติแล้ว จะได้ใช้ไมค์แค่ตอนไลฟ์เท่านั้นเองผมไม่ได้ใช้ Discord นะ ถ้าเกิดว่าหลายๆคนรู้จักผมก็น่าจะรู้ว่าผมไม่เล่น Discord ฉันรู้สึกสบายใจกับเสียงดัดแปลงอย่างนั้นหรือความเกเรก่อตัวในจิตใจแล้ว ได้ก็ยินดีด้วยนะ สวัสดีคุณซิลุโกะได้นะ หมึกแดงกำลังล่อลวงทุกคนอยู่ไม่ได้กะจะล่อลวงสักหน่อยนะ ดิสนั้นล้างเลยนั่นสิผมไม่ได้เข้าไปเลยนะ สวัสดีคุณบอลิสด้วยนะ แต่ว่าทำเป็นไมค์แบบนี้ก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า เสียง ไอตัวไมโครโฟนเนี่ยผมผมมันตั้งอยู่บนแท็บเล็ต ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะใช้วาดรูปได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องมานั่งคิดดูว่าจะปรับเปลี่ยนตำแหน่งวางไมค์ยังไงดีอีก สวัสดีคุณมินซ่าด้วยนะ ไม นาโอโม ดี เอ็ม สี่สิบ มันคืออะไรอ่ะผมซื้อไอ้ที่มันเรียกว่า อะไรนะไมโบย่า เห็นอยู่ที่ร้านจิบ ก็เลยทดลองซื้อมาดูนะ นะเข้ามาดูหมึกโลลิเอ๊ะหมึกก็ไม่ได้โลลิหรอกนะ ถ้าเกิดเห็นก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าหน้าอกบึ้มบึ้ม แบบนี้ ดูยังไงก็ไม่โลลินะ ไม่ยี่ห้ออะไร จะได้ไปตั้งแก๊ง call center ไม่มันชื่อรุ่นโบย่า เค สาม นะครับ ไม่รู้สิผมเห็นว่า ไม่มันราคาอยู่กลางๆนะนะราคาพันนิดๆ แล้วตอนแรกที่ผมตอนนี้ผมไปดูร้านจิ๊กน่ะ มันเป็นไม้ ไม้มันราคาอยู่แถวแปดเก้าร้อย แล้วถ้ามีไอ้ตัวเนี้ยราคาราวๆพันหนึ่งแล้วก็ข้ามไปอีกทีนึงก็คือสามห้าพันเลย แต่รุ่นราคาแพงๆสามพันห้าพันนี่ผมคงไม่ไหวนะก็เลยลองซื้อแบบตัวกลางๆดู เห็นมันอยู่ราคาพันสองหรือพันสามนี่แหละจำไม่ได้เลย ก็เลยหยิบมาดูจากชั้นนะคะ เมื่อจากอันนี้ทดลองใช้ไอ้ม็อดเปลี่ยนเสียงดูผมลองไป Google หาพวกม็อดเปลี่ยนเสียงดูนะ ไม่รู้จะปรึกษาใครก็ค้นคว้ากันเอาเอง ล้อตัวมืดโดนล่างโลลิออกไปแน่ๆคุณอยากจะดูในจังเป็นโลลิออกไปโป๊ะๆอย่างนั้นหรือ สังคมไทยเป็นอะไรไปแล้ว ผมนึกว่าคุณหมึกใช้ตัว ดี เอ็ม สี่สิบ เห็นว่ามันเพิ่งออกใหม่และมี เอ ไอ แปลงเสียงเทพๆติดมาด้วย อ๋อ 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 เอ๊ะ Hello ซุปเปอร์เซนไปเดลัส ลองทำดูสิ แต่ทำไมสมองมันประมวลผลเป็นเสียงคนหมึกเหมือนเดิม นั่นสินะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ mod อันนี้แล้วเนี่ย แล้วคนคิดว่าเสียงดีขึ้นก็ดีก็โอเคนะ สวัสดีคุณมิโกะด้วยนะ เย็บ ลองทำดูสิ สวัสดีคุณรีสตาร์ทนะครับ อสูรไฟเลน เสียงเด็กมัธยมน่าล่อลวงยิ่งนะ จริงๆแล้วผมก็อยากลองที่เป็น mod เสียงสาวคนอื่นๆดูด้วยนะ แต่คิดว่าอันเนี้ยเสียงน่าจะเหมาะสุด ก็เลยลองเลือกมาใช้ดูก่อน แวะมาทักทายได้ครับได้ผม ผมก็คิดว่าจะไลฟ์ไม่นานหรอกนะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงก็คงไปแล้วอ่ะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็คงไปเลย อันนี้ยังเป็นไลฟ์ทดสอบอยู่เลย สวัสดีคุณ เค ทู เจ ด้วยค่ะ นะ Thank you เดลาเซนไป for subscribe สวัสดีคุณบิ๊กบูมด้วย เดบิวต์วันไหน เดบิวต์ไปแล้วนะ เดบิวต์ไปแล้ว แล้วก็ แปะคาชีตไว้แล้วด้วย สามารถดูได้ที่ X ของผมนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคงไปแล้วอ่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นแค่ทดสอบเสียงดูเฉยๆมาอยู่กับมิโกะผู้น่ารักแล้วเหรอ โอ้ก็อยากอยู่อยู่หรอกก็อยากอยู่นะ แต่พอดีว่ามันก็ ผมก็ติดธุระอื่นด้วยนี่สินะ ไหนจะต้องหาข้าวกิน ไหนจะต้องมีงานอื่นให้ฟันอีก นี่ผมก็อู้งานอื่นมาทำ มาไลฟ์ดูนะครับเนี่ย เหตุผลด้วยความร้อนวิชาล้วนๆเลย นะสวัสดีครับคุณน้ำตาล วันนี้สองทุ่ม หมึกแดงไปไหนไหม อยากชวนไปงานวันเกิดสาว เอ๋ งานวันเกิดวันนี้เหรอ ของคุณเอล่าหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเป็นของคุณเอล่าผมก็น่าจะแวะไปอยู่นะ ขอบคุณครับ คุณหมึกสู้ๆงานนะ สู้ๆครับ สู้ๆ เพื่อจะได้มีกินในวันพรุ่งนี้ต่อไปยังไงล่ะ เสียงน่ารักจัง โอ้ ขอบคุณนะ ขอบคุณ เพราะแต่ว่าเสียงโอเคก็ดีแล้วล่ะ ยังไงก็กินเผื่อมิโกะด้วยได้ครับได้ แต่ผมกินค่อนข้างน้อยนะมื้อเย็นน่ะ มิโกะคุณมิโกะจะอิ่มเหรอ อ๋อ งานวันเกิดเอมิเหรอ ได้ครับได้งั้นเดี๋ยวผม ลองไปเข้าไปดูในช่องคุณเอมิดูนะ สู้ๆกับงานนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น้องเพนกวินน้อยเกิดวันนี้ ได้งับ เดี๋ยวเข้าไปดูหุ่นยนต์ด้วย คิดว่ามิโกะเป็นคนกินเยอะงั้นเหรอ อืม ก็ นั่นสินะ มิโกะ ถ้าตัวดูไม่ใหญ่เลยนี่นะ แต่จริงๆแล้วเขาก็บอกว่าคนตัวเล็กมักจะกินเยอะนะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามิโกะอาจจะเป็นแนวที่บอกว่าตัวตัวบางร่างเล็กแต่กินจุก็ได้นี่นะ เหมือนกับว่าผมผมเคยอ่านในการ์ตูนที่เกี่ยวกับรัฐกินจุนะ เขาบอกว่าคนอ้วนๆน่ะมักจะกิน มักจะกินจุได้น้อยกว่าคนผอมๆ เพราะว่า ชั้นไขมันน่ะมันไปเบียดอวัยวะภายในแต่ไม่กินได้น้อย เพราะงั้นคนผอมๆก็น่าจะกินจุไม่ใช่หรือ ไม่เยอะหรอกสองจานนิดๆเอง อีสองจานนิดๆนี่ก็เยอะสำหรับผมแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวเย็น หมูนี่ผมกินแค่พวกเบาๆนะ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ากินสองจานใหญ่ๆเนี่ยมิ คุณมิโกะกินเยอะกว่าผมแล้วล่ะ โว้ซูชิยี่สิบจาน อย่างเยอะ กินได้ซูชินี่เดี๋ยวนี้กินสัก แต่ถ้าเกิดว่าจานหนึ่งมันมีสองคำอะนะ กินสัก สี่หกเจ็ดจานเนี่ยผมก็ อิ่มมากแล้วนะ นะสวัสดีนะคุณโอโนมิว น้องเนยเสียงน่ารักมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าเกิดว่าเลือกมาได้ดีก็ยินดีด้วยยินดีด้วยผมก็ยินดีมากคุณ ดีแล้วล่ะที่กินน้อยเดี๋ยวจะโดนแกล้งเหมือนคนอื่นๆโดนบอกว่าขาใหญ่ ขาใหญ่นี่ฟังดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ ไม่เคยกินยี่สิบจานเลย โอ้ย นั่งนานๆแล้วเมื่อยจัง เอ้ย ปิดจิเกีย ของคุณอาเลสนี่ก็ ดองมานักสักพักหนึ่งแล้วนะเนี่ย แต่จะว่าไปรูปคุณมิโกะผมก็ดองไว้อยู่นี่นะ อันผูคุณมิโกะอันที่เป็นรูปตัวเซ็กเนี่ยดองไว้สักพักหนึ่งแล้วนะ ถึงจะยังไม่เกินปีก็เถอะ นั่นสิมากสุดแค่เจ็ดจานเองก็พอๆกับผมนะอย่างนั้น ผมก็กินได้ประมาณห้าหกจานเหมือนกันแถวๆนั่นแหละ ซูชิกินได้ประมาณสิบคำหน่อยๆก็ได้อิ่มแล้ว ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอก แต่จะว่าไปเท่าที่ลองดูเนี่ยไอ้เจ้าม็อดเสียงเนี่ย ผมว่ามันใช้ยากอยู่เหมือนกันนะ คือมันต้องไปเซตตั้งค่าบน โอ บี เอส ด้วยนะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่า ใช้ม็อดนี้ตอนไลฟ์เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงปกติได้ค่อนข้างลำบาก ไม่รู้ว่าคนอื่นที่เขาไลฟ์แล้วเปลี่ยนเสียงกันเขาใช้อะไรกัน เขาดูเหมือนกับว่าเปลี่ยนเสียงง่ายมากเลย แต่ของผมนี่ดูยุ่งยากยุ่งยาก ดองไว้หลายคนเปล่าใช่ดองไว้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ตัวเซ็ตนี่ก็มีดองไว้คนหนึ่งแล้วก็คือคุณมิโกะนี่แหละ แล้วตัวหมึกนี่มีดองไว้สองคน คือคุณอาลิส แล้วก็คุณเอ็กโคนี่เขา บอกว่าเขาจะมีโมเดลใหม่เนี่ย เขาก็เลยบอกว่าให้ผมรอก่อนว่าให้รอโมเดลใหม่เขาเสร็จแล้วก็ ค่อยมาตอนนั้นทีเดียวก็ได้ ก็เลยรอโมเดลใหม่เขาอยู่เหมือนกัน มองมาสักพักกระดานลายแปลกๆกระดานอะไรเหรอกระดานที่เป็น กระดานเขียวๆที่นายจางใช้อยู่น่ะเหรอ คิดว่าเป็นคิดว่ามันเป็นลายอะไรเหรอ มันก็ เราก็วาดเป็นกระดานเขียวๆปกตินะคุณคิดว่ามันเป็นลายอะไรกัน ใช้บ่อยก็ชินเองอืมก็อาจจะเป็นไปได้นะ มีของมิโกะงั้นเหรอจำไม่ได้เลย มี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 ของคุณมิโกะมีตัวมีตัวเซ็กอันหนึ่งไง นี่จะเป็นตั๋วฟูซีจีภาพลามกน่ะ ผมมีวาดค้างไว้อยู่ ก็ร่างภาพเสร็จแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้ตัดเส้นลงสีเลย เพราะว่าภาพมันอืม มันเอามาเช่นไลฟ์ไม่ได้ด้วยอ่ะนะ มีงานเยอะๆก็จะลืมอืมผมไม่ค่อย ผมลืมบ่อยนะแต่พอนึกได้ก็จะรู้สึกเจ็บปวดย้อนหลังอยู่เสมอเลย ว่าทำไมยังมีงานดองขนาดนี้ เวทแดงค้างไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาเปล่า น่าจะใช่นะคุณ ดองไว้นานประมาณนั้นเลยนะ แต่ปกติแล้วตั๋วเซ็กจะเป็นตั๋วที่ผมค่อนข้างดองอยู่แล้วเนี่ย ไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจหรอกนะ แต่ก็เอามาพูดได้อยู่เหมือนกันว่าดองบ่อย สวัสดีคุณเล่นว่าวด้วยนะ นะห้าโมงแล้วเดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วกันคุณ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยเข้ามา ดูในไลฟ์ทดลองอันนี้นะถ้าเกิดว่าชอบก็บอก ชอบเสียงอันนี้ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะว่าต้องปรับอะไรอีกหรือเปล่านะ ผมจะได้เอาไปปรับอีกก็ยังอยู่ในช่วงปรับตัวอยู่นะคุณ มาเสียงเป็นยังไงบ้างอะไรงั้นถ้าได้คำแนะนำก็จะดีมากเลย ผมเป็นมือใหม่ด้านการ live stream ด้วย จัด layout อะไรยังไม่เป็นเลย ขอโทษคุณเล่นเบาด้วยนะที่เพิ่งเข้ามาก็จะไปแล้ว พอดีค่ะอย่างที่บอกไว้นะครับว่ามันเป็น ไลฟ์ทดลองนะ ไว้รอมีไอ้ประเภทที่ว่าเป็น ไลฟ์เกมน่ะเดี๋ยวลองเข้ามาดูได้คุณ ส่วนใหญ่ที่เกิดผมจะไลฟ์ก็คงจะเป็นช่วงบ่ายๆแบบนี้แหละบ่ายๆสักบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย ตอนนั้นมารอบนี้ก็เลย เป็นรอบที่ดูแปลกๆอยู่เหมือนกัน และสวัสดีครับคุณจิติ เสียงน่ารักจังขอบคุณครับ bye bye นะเสียงว่าโอเคแล้วแต่ไม่อาจจะบูด บูสเหรอ ต้องเสียงดังมากกว่านี้เหรอ ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองเอ กด boost ไมค์ดูนะ เพราะว่าตอนเอ ไลฟ์ที่แล้ว กด boost ไมค์แล้วมีคนบอกว่าเสียงมันแตกไหม บายบายคุณเกรซสามเก้าบายบายคุณมิกบอสด้วย ผมว่าถ้าพูดเร็วๆมันจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะเสียงมันแอบฟุ้งนิดนึง ใช่ใช่ ร้อนวิชาครับเลย มาตอนเย็น แต่รวมๆดีแล้วโอ้ขอบคุณมากครับ จะได้ว่าวันลูกหลามกได้เสียงสาวน้อยก็ดูไม่เลวใช่ไหมล่ะ นะก็อย่างที่เขาบอกกันแหละคุณ ว่า มีแค่ผู้ชายเท่านั้นแหละที่จะเข้าใจผู้ชายดีที่สุด เพราะงั้นเราก็เลยอยู่ในร่างสาวน้อยที่เข้าใจจิตใจของลูกผู้ชายเป็นอย่างดียังไงล่ะ รู้ละงั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนละนะ บายบายคุณไตรพัฒน์บายบาย บายบายคุณเจสามเก้าอีกรอบหนึ่งด้วยนะ และสวัสดีแม่สาวน้อยสวัสดีคุณแนนซี่ ผมมาตอนนี้ผมกำลังจะไปพอดีเลย ก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันได้ตอนไลฟ์เต็มๆผมคงมาไลฟ์ตอนบ่ายๆแหละคุณ อันนี้คือล้อวิชาน่ะ ซื้อเพิ่งซื้อไมค์ใหม่มาด้วยก็เลยมาลองดูอะไรเล่นๆดู บายบายคุณเล่นเบ้าด้วยนะบายบายคุณมิโกะด้วย ไว้มาเจอกันไว้มาเจอกัน เนอะคุณวนยุทธเหรอขึ้นมาเสียขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะ สวัสดีและบายครับได้ครับได้ได้ ไว้เจอกันไว้เจอกัน เดี๋ยวขอตัวก่อนแล้วนะบ๊ายบาย ไปแล้วทำ